นายก สมศรีสิมาวันและก็ผู้นำชุมชนของเฮาด้วยนะคะเออถือว่า ล้นหลามเลยตั้งแต่มวยยังไม่ชกเอา ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งหมอต้นกล้าว่ากันที่สามยกครับ นี่คือเวทีมวยชั่วคราวบ้านโนนสวน หมู่ที่สามตำบลสำโรงอำเภอสำโรงอุบลราชธานี เชิญชวนและก็ต้อนรับด้วยจ้าแฟนหมัดแฟนมวยคะมาถึงแล้วรีบเลยซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านในไม่อยากให้ท่านพลาดแม้แต่คู่แรกที่จะลุ้นจะเชียร์ลูกหลานเรา เอาเชียร์ค่ะ มักแดงก็เชียร์ไปที่เพชรผู้เมืองมักน้ำเงินก็ เพชรสมศรีเหล็กเพชรคือกันเพชรตัดเพชร แดงนี่มีอาจารย์เหลืองอุบล มีป๋าดอนอ่าป๋าดอนด้วงคำสอน น้ำเงินเสียล้าน แล้วก็พี่น้องเรา ถือว่าเจ้าถิ่นแล้วค่ะ เชียร์เลยค่ะ สำหรับท่านผู้มีเกียรติ ผู้ให้การสนับสนุนของเราท่านนายกคะท่านนายกสมศรีก็ส่งรายชื่อมานะคะ ท่านไหนที่มาถึงแล้วมั่งบนพลัมพิธีใหญ่ให้เจ้าหน้าที่จดมานะคะ เพื่ออยากจะเชิญท่านขึ้นมอบพวงมาลัยแล้วก็ ขอต้อนรับท่านด้วยนะคะ ยกที่หนึ่งค่ะ คู่สองค่ะอยู่ในสภาพที่พร้อมแล้วครับ
อ่ะ มวยใหม่ครับท่านผู้ชมครับคู่เปิดหัววันนี้ อ่านี่ทีมงาน จาก อาจารย์เหลือง เพชรสมศรีคู่ต่อไปนี่ป๋าพรครับ พระจันทร์แสงกับฟ้าสั่งนะครับคู่ต่อไป เราย้อนไปคู่ที่หนึ่งนะครับ อ้าวโดนเข่า มวยใหม่นะครับ ค่อนข้างใหม่กว่านะครับนี่ ให้น้ำก่อนให้น้ำก่อน คู่ต่อไปพระจันทร์แสงฟ้าสั่ง ขึ้นไปนั่งรอเลยครับ แล้วคู่ที่สามนะครับจะเป็นปื้มพยัคฆ์สิทธิ์ป๋าดอนกับกล้าศึกศักดิ์เพชรดวงอะไรซิ่ง แล้วก็คู่สี่นะครับเป็น ซุปเปอร์เอ็กซ์ สิทธิ์ไผ่สีทองเขียนเอานะครับ กับทางด้านน้ำแข็งลูกสร้างโหมดครับ คู่ที่ห้าข้าวโพดหวานกับน้ำแข็งใส คู่ที่หกสายน้ำกับยอดพลพี แล้วก็คู่ที่เจ็ดเพชรธิดาสิทธิ์ครูออสกับเพชรสุนารีณเรืองชัยนะครับ อ่าตอนนี้เราแข่งมาถึงเจ็ดคู่
ขอบคุณสำหรับท่านนายกสมศรีด้วยนะคะ เอาผลเวทีไฟยกด้วยค่ะไฟยกด้วย ยกสองนะคะ แดงเพชรคูเมืองฟาร์มโคเหลืองบนน้ำเงินเพชรสมศรีสิทธิ์ปู่รอด ดูชมเลยครับ เอาสามยกเท่านั้นหมดต้นกล้ามวยไทย เปิดหัว ยกสองวางที่สามยกครับ ครับครับครับอ่าขอบคุณผู้ไล่เลียงผู้มวยคุณพ่อฝาหลอกับคุณใหญ่พี่หกด้วย เพชรธิดากับเพชรสุนารีเป็นคู่เจ็ดนะ ขอบคุณครับ เสียราชันครับราชันห้องเช่า น้ำแข็งใสเย็นๆให้กับผู้บรรยาย กองเชียร์จากด้านล่างนะพี่น้องเด้อเอออยากขึ้นมาบนเวทีนะ คู่แรกคู่เปิดหัวหมดต้นกล้า วารินชำราบนี่แดงและเพชรคูเมืองน้ำเงินลูกหลานในพื้นที่ โนนสวนสำโรงเราเพชรสมศรีเล็ก พักก่อนค่ะเพชรเจอเพชรคู่ต่อไปใส่ละน้ำเงินคือยังมันขึ้นมาเรียบร้อยหรือยังคะเรื่องกระจับนะคะ ติดต่อด้วยเนาะคู่ต่อไปเจ้าหน้าที่ของเราก็ส่งนักมวยขึ้นมาด้วยแล้วก็คู่ต่อไปท่านผู้เกียรติห้าท่านนะคะที่จะขึ้นมอบพวงมาลัย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ให้การสนับสนุนเดี๋ยวเราก็ จะ กล่าวขอบคุณไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณท่านประธานในพิธีวันนี้ท่านปลัดอาวุโส ท่านนรินทร์รัตนเรืองนะคะ ท่านประธานในพิธี
เอาดูครับตอนนี้ศิษย์ปู่รอดอ้าวปู่รอดช่วยด้วยปู่รอดปู่รอดช่วยหน่อย แหม ปู่รอดบอกว่าจะให้ปู่รอดช่วยต้องช่วยตัวเองก่อน <laughs> จะให้ปู่รอดช่วยต้องช่วยตัวเองก่อน เออเอาตัวเองให้รอดก่อน ปู่รอดถึงจะช่วย โอ้แกไม่ยอมลงแกไม่ยอมลงความทรหดใช้ได้ ไม่ยอมทิ้งตัว
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ ก็เรียนเชิญล่วงหน้านะคะสำหรับท่านผู้กองแดงบ้านใหม่รีสอร์ท ท่านร้อยตำรวจเอกณัฐพงศ์
อ้าวโอ้กองเชียร์กองเชียร์
ศรีแพงมน
กองเชียร์ศิษย์ปู่รอดมาแล้วปู่รอดปู่รอดจะช่วยแล้ว อย่าถอดหัวสิเออถอดหัวปู่รอดไม่ช่วยนะ
เอา หมดต้นกล้า ยกสุดท้ายคู่แรกคู่เปิดหัว คู่แรกคู่เปิดหัวโอ้ยมันคือใจแท้เนาะมานี่เนาะ เอกในอนาคตนี่เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
เออ
นี่อดเอาจน
โอ้โอ้โอ้
อดเอาจนหอดสามโยกเว้ย อ่าขอโทษกันขอโทษกัน
เสียล้านเจ้าบังคับอยู่บ่เนี่ย <laughs> ก็สินอนแล้วเนี่ยว่า ว่าอ่าเพิ่นสิสู้เพื่อให้ชนะบ่สิโอ้ อาการออกบ่สิว่าแล้ว อ่าไปที่ ทางด้านฝั่งแดงกับเพชรกูเมืองฟาร์มโคเหลืองอุบล ก็ให้กำลังใจกับเพชรสมศรีเล็กด้วยนะทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อ่าพี่น้องครับเพื่อไม่เสียเวลาตามกันต่อกับคู่ต่อไปเลยนะครับ
ครับ
มุมแดงลูกแหลมพี่น้องจากอำเภอตาลสุมครับ นี่คือพระจันทร์แสงสิทธิ์เจ